นางสาวเกื้อกูลปิยะจอมขวัญรองผู้อำนวยการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทคสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช ได้กล่าวถึงการลงพื้นที่ไปถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเพื่อนำนวัตกรรมเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการตรวจโรคใบด่างมันสำปะหลังเนื่องจากมันสำปะหลังเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญของประเทศไทยนั่นเองครับ ในส่วนของไบโอเทค สวทช ได้นำชุดตรวจโรคใบด่างมันสำปะหลังเพื่อทำการคัดเลือกท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่ปลอดโรคนะครับแล้วก็นำส่งต่อให้กับเกษตรกรนำไปปลูกต่อไปซึ่งก็จะช่วยลดความสูญเสียให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นั่นเองครับแน่นอนว่าเมื่อได้ท่อนพันธุ์ที่มีคุณภาพผลผลิตที่ได้ตามมาก็มีโอกาสได้ผลผลิตที่มีคุณภาพแล้วก็มีปริมาณที่สูงขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันทางทีมวิจัยการผลิตโมโนโคลนอลแอนติบอดีและการประยุกต์ใช้ทางไบโอเทค สวทช ได้พัฒนาชุดตรวจแบบรวดเร็วเรียกว่า strip test สำหรับการตรวจวินิจฉัยโรคใบด่างมันสำปะหลังครับที่มีหลักการทำงานเหมือนกับชุดตรวจ เอ ที เค ทราบผลได้ภายในระยะเวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นก็ต้องบอกว่าแป๊บเดียวไม่นานนะครับสามารถพกพาไปใช้ในภาคสนามได้โดยไม่ต้องเก็บตัวอย่างส่งมาตรวจยังห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบ มีความแม่นยำความจำเพาะเจาะจงความรวดเร็วใกล้เคียงกับชุดตรวจ อีไลซ่าที่พัฒนาขึ้นมาก่อนหน้านี้และเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีมาตรฐาน พี ซี อาร์ อย่างที่บอกนะครับว่าก็เหมือนกับชุดตรวจ เอ ที เค นะครับสำหรับวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็พบว่ามีความแม่นยำถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความจำเพาะเจาะจงสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับและก็ความไวหรือว่าความรวดเร็วอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็เตรียมนำชุดตรวจไปทดสอบการใช้งานจริงกับเครือข่ายภาครัฐและก็ภาคเอกชนต่อไปครับ โดยมีการจัดฝึกอบรมเรื่องการตรวจวินิจฉัยเชื้อศรีลังคันคาสวาโมเสกไวรัสนั่นก็คือโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังสายพันธุ์ศรีลังกาของประเทศศรีลังกานั่นเองครับในตัวอย่างมันสำปะหลังด้วยชุดตรวจแบบรวดเร็วในรูปแบบของ strip test ครับแล้วก็มีการส่งมอบชุดตรวจที่พัฒนาขึ้นให้กับหน่วยงานต่างๆไปใช้ประโยชน์ในการตรวจโรคใบด่างมันสำปะหลังแล้วนั่นเองครับ